โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็มาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงใช้เวรใช้กรรมของผมอีกแล้วนะครับ ก็คือมีรองเท้ามาให้แบ่งปันอีกแล้วนะครับคู่นี้เป็น Air Jordan นะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่น Jordan Courtside ยี่สิบสาม นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นรองเท้า use นะครับ ก็คือมือสองนั่นเองนะครับ แต่ว่าสภาพดีสุดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นไซส์อ่า ไซส์แปดนะครับแปด ยู เอส นะครับ ก็คือ รองเท้านันยางประมาณเบอร์สี่สิบเอ็ดนะครับ อ่า นี่ดูเลยดูเลยนี่เป็นไง โคตรจะใหม่โคตรใหม่กริบ นะครับ น้องแม่งแทบไม่ใส่เลยนะครับ ดูนะครับ ดูความใหม่ยังไง โอ้โห พื้นไอซิ่งสวยๆนะครับ Jordan Courtside ยี่สิบสาม เนี่ย มันจะค่อนข้างจะออกแนว โอ จี นะครับ ก็คือมันจะเหมือน มันจะมันจะเหมือนการใช้รุ่นจอแดนสามนะครับ เข้ามาทำนะครับ โดยพื้นเนี่ยใช่เลยนะครับจอแดนสามนะครับ ถ้าใครชอบแนวแนว โอ จี หน่อยๆนะ รับรองว่าเท่นะครับนะครับ แล้วก็ตัวงานเนี่ยเป็นวัสดุเนี่ยเป็นหนังนะครับ แล้วก็ ยังไงดีล่ะ เชือก มันไม่รู้จะไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่คือมันใหม่จัดอะนึกออกปะ ความ พื้นเต็มนะครับ ข้างซ้ายอ่าดูข้างขวา แต่ว่ามันจะเหลืองเหลืองหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเก็บไว้นะครับ เขาเก็บไว้สักสักพักแล้วนะครับ ดูดิ พื้นนี่แบบ โอ้โห ใหม่กริบนะครับ ดูความตำหนินี่ไม่มีเลยนะ ดูดิ สวยจัดนะครับ เบอร์แปด ยู เอส นะครับ เหมาะสำหรับ น้องๆที่ เอ่อเพิ่งจะเริ่มเล่นนะครับ ต้องการรองเท้าบาสราคาไม่สูงนะครับ แล้วก็ มีคุณสมบัติที่ดีนะครับ เพราะว่ารองเท้าแบรนด์จอแดนเนี่ย ยังไงก็ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ดีเขาไม่ออกมาไม่ทำออกมานะครับ แล้วก็ดูความ พรีเมียมนะครับ โอ้โห หนังนี่อย่างดีนะครับ ก็ ราคาป้ายไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่น้องฝากมาประมาณ เขาบอกว่าเอา สองพันห้าร้อย นะครับ รวมส่งนะครับ สองพันห้าร้อย นี่จบเลยนะครับ รวมรวมค่าส่งแล้วนะ อ่า นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ Jordan Courtside นะครับ ไซส์แปด ยู เอส นะครับ เบอร์นันยางเบอร์สี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ทักเข้ามาปิดไปนะครับ เดี๋ยวพี่จะจัดส่งไปให้นะครับ ก็ราคานี้นะครับ โอ้โห ดูรองเท้าดิ ราคานี้แม่งแทบจะได้ได้รองเท้ามือหนึ่งเลยนะ ดูสภาพดิ โอ้โห โคตรแจ๋วนะครับ แล้วก็ยังมีอีกคู่หนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ ยังไม่ได้แกะ อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เป็นน้ำจิ้มนะครับ นี่ก็จอแดนเหมือนกันนะ ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวเอาทีละคู่ เอาทีละคู่ เอาคู่นี้ไปก่อนนะครับ เผื่อ เผื่อใครสนใจนะครับ อันเนี้ยให้ดูป้ายทีหนึ่งนะครับ ไซส์แปด ยู เอส นะครับ เจ็ด ยู เค นะครับ แล้วก็สี่สิบเอ็ด นันยางนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ราคา โอ้ ร้อยยี่สิบสี่ เหรียญเลยนะ อ่า หิ้วมาจากต่างประเทศนะ ร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า ร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์เท่าไหร่วะร้อยดอลก็สามพันใช่ป่ะ ร้อยยี่สิบห้า ไปคูณเอาเองนะครับได้ราคา สองพันห้าร้อย นะครับแจ๋วๆนะครับแล้วใครอยากได้ก็จัดไปนะครับรองเท้าดีมีมีที่นี่ที่เดียวนะครับแล้วเจอกันครับ